เยี่ยมพูดพร้อมกัน1 2 3และดีเยี่ยมเก่งและดี พร้อมแล้วปรบมือต้อนรับพี่เนนด้วย
กราบนมัสการพระอาจารย์พระพี่เลี้ยง สวัสดีพี่เณรน้องเณรทุกรูปนะครับ เจริญพรคุณโยมผู้น่าใสใจสว่างทุกท่านนะครับ สามเณรทุกรูปคิดว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้น ยากหรือยาก ง่ายหรือง่าย ยากหรือง่าย ฝั่งโน้นง่ายหรือยาก รูปไหนว่าง่ายยกมือขึ้นครับ รูปไหนว่ายากยกมือขึ้นครับ โอ้โหเอามือลงรูปไหนไม่รู้ยกมือขึ้นครับ วันนี้พี่เณรมีคำตอบการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นอุปมาดังของมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล มีเต่าตาบอดตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ ทุกๆ100 ปีเต่าตาบอดตัวนั้นจะมีโอกาสโผล่ขึ้นมาหายใจเหนือน้ำได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น ซึ่งในมหาสมุทรจะมีห่วงเล็กๆที่สวมพอดีกับคอของเจ้าเต่าตาบอดลอยไปก็ลอยมาอยู่หนึ่งห่วงโอกาสที่เต่าตาบอดตัวนั้นถึงครบ100 ปีจะขึ้นมาหายใจเหนือน้ำได้หนึ่งครั้งโดยที่หัวของเจ้าเต่าตาบอดสวมเข้าพอดีกับห่วงนั้นเกิดขึ้นได้ง่ายหรือยากเอ้าสามเณรตอบดังๆให้เณรชื่นใจหน่อยสิครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่านั่นแหละคือโอกาสที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ยากอย่างนั้นอ้าวแล้วส่วนใหญ่ไปเกิดเป็นอะไรบ้างล่ะครับ หมา แมวช้างม้าวัวควายสัตว์เดรัจฉานหรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นเช่น วิญญาณผีเปรตอสุรกายสัตว์นรก ไปเกิดเป็นพวกนั้นได้เพราะทำบาปหรือสิ่งที่ไม่ดีมาก่อน การเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นสรุปว่ายากไหมครับ เมื่อพวกเราได้โอกาสในการเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วสิ่งที่เราต้องทำคือความดีเป็นคนดีเป็นสามเณรดี จะเป็นคนดีสามเณรดีได้เราก็ต้องมี ไอดอลหรือบุคคลต้นแบบที่เราประทับใจชื่นชมชื่นชอบอยากเป็นอยากทำตามหรือยึดเป็นแบบอย่าง ไหนสามเณรรูปไหนมีไอดอลหรือบุคคลต้นแบบแล้วยกมือกันครับ อ้าวบอกชื่อไอดอลดังๆให้เด็กฟังหน่อยสิครับ อ่ะรูปนั้นนะครับ เราสามเณรโทเยี่ยมมาเลย มีไหมครับ เผื่อบางลูกอาจจะยังนึกไม่ออกและนี่ก็คือไอดอลของสามเณรในห้องนี้ ไอดอลของสามเณรบ้างก็เป็นนักร้องนักเต้นเพลงเกาหลีบ้างก็เป็นดาราสูงหล่อหน้าตาดีบ้างก็ร่ำรวยขับปอร์เช่มหาเศรษฐี บ้างก็เป็นนักกีฬาฝีมือดี บ้างก็มีสติปัญญาเฉียบฉลาดที่สุดในโลกา ถามว่าผิดไหมกับการที่สามเณรทุกลูกมีไอดอลเป็นบุคคลเหล่านั้น ไม่ผิดหรอกครับเพราะบุคคลเหล่านั้นเขามีความเก่งมีความฉลาดมีความสามารถที่ทำให้สามเณรโลกประทับใจและชื่นชอบแต่ ไอดอลที่เป็นนักร้องนักเต้นเพลงเกาหลีก็แก่แล้วล่ะเต้นไปร้องเพลงไปไหวไหมครับ ไอดอลที่เป็นดาราสูงหล่อหน้าตาดีพอแก่แล้วจากที่เคยหล่อก็เหี่ยวก็ยานยังหล่อกันไหมครับ ไอดอลที่เป็นมหาเศรษฐีพอแก่แล้วขับรถปอร์เช่ฟินๆไหวไหมครับ ตายไปแล้วเอาปอร์เช่ไปขับต่อได้ไหมครับ ไอดอลที่เป็นนักกีฬาฝีมือดีพอแก่แล้วฝีมือแรงกำลังยังไหวอยู่ไหมครับ ไอดอลที่เป็นด็อกเตอร์นักประดิษฐ์นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะเมื่อตายไปก็ยังดีนะครับที่เขาทิ้งความรู้ไว้ให้คนข้างหลังได้ศึกษาต่อได้ ไอดอลหรือบุคคลต้นแบบเหล่านี้หนีไม่พ้นหรอกครับความแก่ความเจ็บความตายและก็เวียนมาเกิดแก่เจ็บตายใหม่ไปเรื่อยๆเป็นความทุกข์ที่ทรมานมากนะครับสามเณรที่สำคัญพวกเราเองยังหนีไม่พ้นเลยครับ แต่ ไอดอลของพี่เณรสุดยอดมากเลยครับทั้งหนีพ้นจากการเกิด แก่ เจ็บตายแถมยังสูงหล่อร่ำรวยเสียงดีเก่งที่สุดฉลาดที่สุดอยากรู้ไหมครับว่าไอดอลของพี่เณรใครอยากไหมครับ มีคนเดาดูครับไอดอลของพี่เณรก็คือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามหาบุรุษสุดยอดแห่งจักรวาลผู้ที่มีจุดเริ่มต้นไม่ต่างจากสามเณรไม่ต่างจากคนธรรมดาสามัญทั่วไปเวียนว่ายตายเกิดผ่านมาทุกอัตภาพทั้งมนุษย์ทั้งสัตว์เดรัจฉานแต่ที่ไม่เคยเปลี่ยนไปคือความตั้งใจซื่อสัตย์กับอุดมการณ์และความปรารถนาที่จะพ้นทุกข์ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บและไม่ตายตล อดการสร้างและสั่งสมบารมีถึง 20 อสงไขยกับอีกแสนมหากัปน้องๆสามเณรอาจจะนึกสงสัยว่า เอ๊ะ 20 อสงไขยอันแสนมหากัปยาวนานสักแค่ไหนพี่เนตรขอหยิบชิ้นเล็กๆของแสนมหากัปหยิบมาแค่1 กัปว่าจะยาวนานสักแค่ไหน1 กัปอุปมาดังมีภูเขาศิลาแท่งทึบลูกใหญ่ มีความยาว 16 กิโลเมตร กว้าง 16 กิโลเมตร สูง 16 กิโลเมตร 100 ปีจะมีเทพธิดานำผ้าขาวที่บางเท่าควันไฟมาลูบภูเขาศิลา1 ครั้ง อีก 100 ปีก็มาลูบภูเขาศิลาแท่งทึบอีก1 ครั้งเป็นไปเช่นนี้จนภูเขาศิลาแท่งทึบลูกใหญ่ หายราบเรียบไปนั่นคือระยะเวลาแค่1 กัป ง่ายไหมครับ ตลอดการสร้างและสั่งสมบารมีความดีอย่างยิ่งยวดถึง 20 อสงไขยกับอีกแสนมหากัปไม่ว่าจะเกิดในอัตภาพใดก็ไม่เคยเปลี่ยนใจเลยนี่แหละไอดอลเป็นสุดยอดนะครับ โอ้เสียงเบาจังเลยครับสุดยอดนะครับ ถ้าเช่นนั้นน้องๆสามเณรจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นไอดอลเป็นต้นแบบดีไหมครับ ถ้าดีนำมายืนยันเสียงดังๆพร้อมกันในคำว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามหาบุรุษสุดยอดแห่งจักรวาล 1 2 3 สัมมาสัมพุทธเจ้ามหาบุรุษสุดยอดแห่งจักรวาล คราวนี้มีท่าด้วยนะครับขอเชิญตัวแทนน้องสามเณรขึ้นมาแสดงท่าดูเลยครับ เอ้าปรบมือตัวแทนน้องสามเณรเลยครับ คำว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามหาบุรุษสุดยอดแห่งให้สามเณรลูกๆประนมมือสวยๆไว้ที่กลางอกส่วนคำว่าจักรวาลให้สามเณรลูกๆชูสองมือในท่าเก่งและดี ทำตามรอบพี่เนรพร้อมแล้วสามเณรล่ะพร้อมหรือยังครับ โอ้เสียงเบาจังเลยครับเหมือนไม่ได้ฉันข้าวเพลมาเลยพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามหาบุรุษสุดยอดแห่งจักรวาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามหาบุรุษสุดยอดแห่งจักรวาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามหาบุรุษสุดยอดแห่งจักรวาล สาธุพร้อมกันครับสาธุปรบมือตัวแทนของเราหน่อยครับ เมื่อสามเณรทุกรูปมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นไอดอล เป็นต้นแบบในการสร้างบารมีแล้ว สามเณรทุกรูป นิมนต์ลุกขึ้นครับ เดินให้เป็นระเบียบ สู่ห้องต่อไป นิมนต์ได้เลยครับ